โอเคครับวันนี้ก็จะมา รีวิวแล้วกันเรียกว่ารีวิวแล้วกัน รีวิวเครื่อง Dio 50 cc นะครับเสื้อฝาเป็น เสื้อฝาหม้อน้ำ ลูกสูบ56 ชัก56ตัวนี้ นี่ครับเสื้อ jiso นะครับ ตัวนี้เป็นของ jiso ทั้งข้อเหวี่ยงแล้วก็เสื้อแล้วก็ฝาของ jiso หมดเลย อันนี้ก็จะทำเป็นแบบแยกก่อนแยกแบบว่าชุด เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบก่อนแล้วก็ข้อเหวี่ยงก่อนแล้วกัน เดี๋ยว EP หน้าผมจะมา ประกอบ จะมา ทำคลิปประกอบเครื่องอีกทีหนึ่ง ผมแนะนำคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า ชุดนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เราซื้อมามันขายทั้งชุดครับชุดเนี้ย มันขาย มาพร้อมเสื้อฝา ข้อเหวี่ยง อันนี้แข้งก็ซื้อนะครับแข้งเบิกใหม่เลยแข้งก็เบิกจากทางร้านเขา ครับอันนี้ก็ลูกสูบอันนี้เสื้ออันนี้ฝาครับเบ้าฝา เบ้าฝา56 มิล 11 cc เบ้าก็ประมาณนี้ครับ องศาเบ้า ครับโอเคครับก็ เรื่องเสื้อมั่งเสื้อลูกสูบก็56 มิล.0ของ jiso ระยะการขึ้นก็พอดีเลยครับเป๊ะ รอประเก็น5 มิลแผ่นหนึ่ง ครับแล้วก็อันนี้ข้างในนะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยมันมืดไปหน่อย แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อน้ำนะครับเสื้อฝาน้ำ ทั้งชุดเสื้อฝาน้ำ แข้ง แล้วเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู แกะยากหน่อย ผมแน่นมากเสามัน นี่ครับก็ เดี๋ยวลูกขึ้นมาก่อน ลูกสูบครับ เข้าเวียง อันนี้ครับลูกสูบ56 มิล jiso เนี่ยความยาวลูกก็ ไม่ยาวมากเพราะว่า ก้านมันยาว ข้อตัวนี้คาดก้านมันยาวมาก แล้วก็แข้งครับแข้งก็จะเป็นแข้งคอกแล้ว ข้อสำหรับใส่ reed open นี่ครับก็ ประมาณนี้ครับคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมาประกอบชุดข้างแล้วอะไรเงี้ยผมจะมา ถ่ายให้ดูที แข้งครับก็ทำมาจะมีลูกปืนข้างหลังนะ โอเคครับ มีข้อเหวี่ยงน่าจะมองเห็นนะก้านสูบ ก้านนี่สลักมันใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าของเดิม เดี๋ยวเอามาให้ดูใกล้ๆ โอ้ยชน นี่ครับก้าน ประเก็น โอเคครับก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว จะมา ทำการประกอบอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายลง อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าแบบ สนใจหรืออยากติดตามก็กด ถูกใจแล้วก็ ซับสไครบ์ไปครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับ